Good morning Bangkok สวัสดีเอ่อเช้าวันจันทร์ของดาวอังคารเนาะค่ะเนาะตอนเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีโดยเช้าตรู่ <laughs> สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกคนเป็นจั่งใดน้อพากันสำบายดีบ่ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะอ่าช่วงนี้เป็นช่องที่อ่าช่วงนี้โทษทีค่ะเป็นช่วงที่คอนดาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคิดฮอดทุกคนยังคิดฮอดทุกคนแล้วก็อ่ารอความคืบหน้าอัปเดต <laughs> อันข่าวดีนะคะเนาะโอเคกะมีหยังก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆบ่ได้บ่ได้ไปไสนะคะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขเอ่อวันเริ่มต้นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะรวมทั้งตัวคอนดานำแต่ว่าก็มีความสุขอยู่ดอก <laughs> บ่ได้เป็นหยัง <laughs> กินข้าวแซ่บนอนหลับนอนดีดี ซุมผัวบ่ฮักซุมกองแตกซุม เอฟ ซี ตัวยงมื้อนี้สิมาขอเว้านิทานเนาะค่ะเนาะสองผัวเมียลวงโลกยูทูบเบอร์สองแสนซับเนาะค่ะเนาะในอดีตกาล <laughs> อันแต่ว่าตอนนี้น่ะสิเป็นแสนสาหัส <laughs> อันเนาะค่ะเนาะมาเว้าเรื่องราวเพราะว่าขอนำเสนอเป็นตัวแทนเอาเรื่องราวอ่าของสองผัวเมียคนนี้เว้านิทานเนาะค่ะบ่ได้เว้าให้ไผเด้อลอยๆเนาะค่ะเนาะบักแน่นามบักแมงดาขาเป๋แล้วก็อีผู้หญิงก็คืออีต่างดาวสถุนเนาะค่ะอีเป่าเปียกอีขี้คันคากไฟเนาะค่ะอีเอียนอีคางคกหน้าผี <laughs> อีผู้ร้ายหลวงขอขอเอ่อก่อนสิเว้าขออนุญาตคุณป้าเด้อค่ะเด้อเอาเรื่องราวมาตีแผ่ให้ทุกคนอ่าฟังเนาะค่ะเนาะจากเรื่องราวที่คอนดาได้เว้ามาคร่าวๆเนาะค่ะก็บ่ทันได้จบเนาะขอขอต่อจากมื้อวานเด้ออ่าหลังจากที่เอ่อพวกมันเนาะค่ะเนาะสองผัวเมียนี่ได้เสนอเอาบ้านเนาะค่ะเนาะเอาบ้านมาขายเสนอสุสานมันนั่นล่ะค่ะมาขายให้คุณป้าเนาะอ่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่มีกำลังเพิ่นก็เป็นอ่าคนเฒ่าเนาะค่ะเนาะคนสูงอายุที่ว่าเกษียณในวัยเกษียณเนาะค่ะเนาะบ่มีกำลังที่สิไปซื้อตามที่ขอเสนอพวกมันยื่นมาเนาะค่ะเนาะในจำนวนสองล้านเนาะค่ะเนาะคุณป้าก็เลยเสนอไปว่าเอาแบบนี้ก็ขอซื้อที่ดินเนาะค่ะเนาะอ่าครึ่งหนึ่งจั่งซี้เพราะว่าเห็นว่าพวกมันมีโฉนดมีหยังอ่าพวกมันก็รับปากเป็นเหมาะเป็นเหมาะเนาะค่ะเนาะว่าสิเอาโฉนดอ่าให้คุณป้าเพิ่นจั่งซี้หลังจากได้ตกลงกันแล้วเพิ่นก็มีการโอนไปเนาะในจำนวนเงินหกแสนหลังจากที่โอนไปหกแสนแล้วอ่าในระยะเวลานั้นก็มาทยอยเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะเนาะอ่าเอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆบาดทีนี้อ่าช่วงที่เอาไปนำอ่าช่วงที่พวกมันมีคดีเดินทางไปเนาะที่พวกเราเห็นแล้วก็เดินทางไปนั่นไปนี่กินหรูอยู่สบายเนาะค่ะเป็นเงินของคุณป้าเบิดเนาะค่ะรวมๆแล้วก็เอ่อเอ่อระยะเวลาที่หลังจากที่โอนไปแล้วหกแสนหลังจากนั้นก็เอาทยอยไปเทื่อละแสนแหน่เทื่อละแสนแหน่สี่ห้าหมื่นแหน่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะอ่าตามตามที่พวกมันเว้าว่าเพราะว่าคุณป้าเพิ่นก็หวังว่าเพิ่นสิได้ที่ดินเนาะเพิ่นค่อยเอาให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็หวังว่าพวกมันสิเอาคืนเนาะเพราะว่า ตกลงกันแบบนั้นจั่งซี้เนาะ แต่พวกมันก็แอบเอาที่ดินนี่เอาโฉนดอ่าส่วนที่สิแบ่งให้คุณป้านี่เอาไปฝากขายอีกต่อหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ พอได้เงินมาแล้วปุ๊บเออมันก็คุณป้าเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นรู้เพิ่นก็ถามเพิ่นก็มีการคุยอ่าโทรไปถามว่าอ้าวอ่าทำไมทำไมป้าไม่รู้เรื่องอิหยังซี้แหมค่ะทำอ่าอ่าเงินไปไหนหมดอ่าเอาไปฝากขายแล้วทำไมไม่คือไม่ใช้หนี้ป้าใช่ไหมคะอ่ามันบอกว่าจั่งใดรู้บ่ค่ะเอ่อหนูใช้เงินหมดแล้วค่ะป้าว่าซั่นว่าหนูใช้เงินหมดแล้วค่ะว่าซั่นว่าหนูเอาเงินไปใช้หมดแล้วว่าซั่นเดี๋ยวหนูจะผ่อนนั่นอ่าป้าก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วแล้วเงินป้าล่ะเอ่อที่ให้ไปล่ะหกแสนล่ะที่มีการตกลงกันล่ะมันก็เลยบอกว่าเอ่อก็เอ่อมันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูจะทยอยใช้ให้นะคะอ่าใช้เป็นรายเดือนว่าซั่นเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวเวลาหนูมีหนูจะทยอยใช้อ่าหนี้ให้คุณป้านะคะว่าซั่นอันนี้คือข้อตกลงกันเนาะค่ะเนาะบัดนี้หลังจากนั้นก็เอาบ้านแอบไปขายอีกเนาะค่ะเนาะอ่าโดยที่คุณป้าเพิ่นก็บ่รู้อีกคือกันอ่าพอเอาไปขายเนาะค่ะเนาะอ่าขายบ้านประมาณเอ่อปีสองพันยี่สิบสามเอ่อวันที่ยี่สิบแปดมกราเนาะค่ะเนาะอ่าจากที่คุณป้าเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะแล้วพอเพิ่นก็ถามว่าอ้าวอ่าบ่รู้บ่รู้เรื่องอีกคือกันเนาะค่ะเนาะอ่าพวกมันเอาบ้านไปขายบัดนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ถามอีกว่าอ้าวขายบ้านได้แล้วอ่าป้าก็ขอเงินจั่งซี้มันบอกว่าจั่งใดรู้บ่คะมันก็บอกว่ามันเอาเงินอ่าบ่มีเงินแล้วมันเอาเงินไปออกรถกันแล้วจั่งซี้นะบักบักผู้ชายหน้าหีน่ะเนาะค่ะเนาะบอกว่าอ่าคันบ่เอาไปไปออกรถตู้เนาะค่ะเนาะในจำนวนสามแสนอีอีขี้ขาม้าใช้นี่มันสิถลุงเงินจั่งซี้นะค่ะเนาะมันสิเอาเงินคุณป้าเอ่อมันสิเอาเงินที่มันขายบ้านได้น่ะไปใช้เบิดก็คือพวกมันเจตนาเนาะค่ะสรุปเจตนาฉ้อโกงเจตนาหลอกลวงเจตนาที่สิบ่คืนให้คุณป้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะก็คือสองผัวเมียนี่ต้มตุ๋นเนาะค่ะแล้วแล้วนิสัยสันดานของพวกมันมันสิมักเข้าหาเอ่อคนที่มีอายุเด้อค่ะเด้อคนสูงอายุที่ว่าอยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่เมืองไทยที่เพิ่นซื่อๆเพิ่นเล่นโลกโซเชียลบ่เป็นเพิ่นบ่ค่อยมีปากมีเสียงเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพิ่นอ่าใช้วิธีอ่าเอาลูกแหน่เอาเอาเว้าหวานแหน่เว้าอ่ามีจิตวิทยาของมันล่ะค่ะในกงการที่จะเฮ็ดให้เพิ่นอ่าช่วยเหลือเนาะจั่งซี้นะค่ะกงกงเอ่ออ่าวิธีกลยุทธ์ของพวกมันหากินในโลกโซเชียลนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้นำเรื่องนี้มาตีแผ่แล้วก็รอเพิ่นอ่าดำเนินทางกฎหมายนะคะบ่ต้องห่วงเด้อทุกคนค่ะเพราะว่าเพิ่นก็สิสู้ให้ถึงที่สุดเนาะค่ะเนาะเพื่อความยุติธรรมแล้วก็อ่าเพราะฉะนั้น ขอยืนยันว่าเรื่องที่ออกมานำเสนอบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีพวกมันเนาะค่ะ แต่แต่เหตุใดบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความจริงที่คุณป้าเพิ่นได้นำมาเว้าให้คอนดาเป็นคนตีแผ่เนาะค่ะเนาะได้ก็ได้รับอนุญาตจากเพิ่นแล้วจั่งซี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็พวกเราก็สู้ต่อไปนะคะสิสู้นำคุณป้าไปจนกว่าสิได้ความยุติธรรมเนาะค่ะส่วนกฎแห่งกรรมส่วนมันสิได้รับบทโทษแบบใดบ่มีไผสามารถบอกได้กะแล้วสุดแล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะสุดแล้วแต่ทางกม.เพิ่นแต่ว่าอ่าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะคอนดาอาจจะเว้าบ่ละเอียดปานใดเนาะค่ะบางบางอย่างก็อ่าเว้าบ่เว้าบ่ละเอียดแต่คิดว่าทุกคนคงสิเข้าใจสิ่งที่คอนดาสื่อไปเนาะค่ะเนาะมันตั้งใจโกงป้าเพิ่นเนาะเงินทองที่มันเดินทางไปอ่าช่วงไปกินข้าวขาหมูก็เงินคุณป้าเพิ่นเงินที่พวกมันนั่งเครื่องบินเงินที่พวกมันอยู่มันกินระยะนั้นเป็นเงินของคุณป้าเด้อค่ะเด้อเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านเนาะค่ะเกือบแสนเนาะค่ะเนาะอ่าจำนวนที่พวกมันเอาไปโอเคค่ะเนาะคนชั่วมันมันลอยนวลบ่ได้โดนดอกมันสิเว้าแบบใดก็ช่างตอนนี้เราบ่ต้องไปสนใจเรามุ่งตรงนี้เราขยี้เรื่องนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อแล้วก็คิดฮอดทุกคนขอบคุณคุณป้าแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณป้าสู้นำกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ